สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Knockout Nation ครับวันนี้อยู่ในรายการอะไรครับ
Knockout Tactic ครับคู่นี้ที่เราจะมาวิเคราะห์ก็เป็นอีกคู่ที่เป็นกระแสเหมือนกันสำหรับการมาชิงแชมป์เฉพาะกาล kickboxing ของตะวันฉายกับโนอิริซึ่งคู่นี้ถ้าเกิดใครได้แชมป์เฉพาะกาลเส้นนี้ไปก็จะได้ไปชิงกับพี่ซุปเปอร์บอนทันทีเลยคือตอนแรกผิดคาดผมนิดนึงเพราะว่าหลังจากที่ตะวันฉายเอาชนะน็อกพี่ซุปเปอร์บอนมาได้ในการป้องกันแชมป์มวยไทยนะเจ้าตัวก็ขอบอสชาตรีเลยว่าไฟต์หน้าขอไปชิงแชมป์กับพี่บอลบ้างได้ไหม
อ่า อ่าใช่ อ๋อคือแบบว่าอยากยิงสายตรงเลยไม่ต้องไต่ขั้นได้ไหม
ใช่ ใช่ผมก็มองว่าเฮ้ยกระแสมันมาแล้วอ่ะ
อ่า อ่า
บอสชาตรีน่าจะจัดให้เลยไหมแต่ยังก่อนให้มาชิงแชมป์เฉพาะกาลก่อนผมว่าก็เป็นข้อดีตรงที่ว่าให้ตะวันฉายได้วอร์มในกติกานี้ก่อน
อ่า หนึ่งเป็นข้อดีไหมข้อดีเพราะว่าหลายคนอาจจะมองแบบว่าเอ้ยชนะในกติกาจริงแต่ในกติกาของคิกบ็อกซิ่งอ่ะคุณยังไม่มี
อืม อืม
ranking ที่จะแบบว่าไต่มาชนะได้หรือว่าคุณไปเจอตัวที่เคยชิงแชมป์ก่อนได้ไหมเจอพวกมารัดก่อนได้ไหมยังไม่ต้องมาขึ้นไปเลยเพราะว่าในกติกาคิกบ็อกซิ่งก็ยากเหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดมาเจอคนนี้ก็ผมมองว่าอย่าเราวิเคราะห์กันเลยโอเคมาก่อนอื่นเลยเรื่องอายุครับตะวันฉาย25ปีครับส่วน
ใช่ อืม ใช่ โนอิริ31ปี
แล้วก็ส่วนสูงตะวันฉาย180
โนอิริ175อันนี้คืออายุส่วนสูงตะวันฉายดูได้เปรียบเลย
ได้เปรียบในเรื่องอายุหนุ่มกว่าความสูงสุดแล้วก็เรื่องสุดนะอย่ามาพูดถึง3ฟอร์มหลังกันดีกว่ามา
สดกว่า เริ่มจากตะวันฉายก่อน
3ฟอร์มหลังชนะหมด
ไล่ขึ้นมาเริ่มจากเจอพี่ซุปเปอร์บอล ในมวยไทย
ก็ ป้องกันแชมป์ในวันนั้นก็ต่อยกันสูสี3ยกครึ่ง
ใช่ ใช่
แต่ยก4บายยก4โดนทีแล้วพอเซียนมวยก็มองว่าชนะขาดเลยถีบล้มลูกนั้นนะ
ใช่ขาดเลยแต่ว่าคือไฟนั้นมันเป็นไฟที่แบบสนุกมากแล้วก็สูสีมากแต่ว่าตะวันฉายก็เอาชนะมวยระดับพี่ซุปเปอร์บอลมาได้
อ่า อ่า
แล้วก็ไฟต่อมาก็มาเจอกับพี่โจ
เจอ ผมขอพูดถึงมาก่อนเคยเจอไฟแรก
อันนั้นเป็นมวยแทนด้วย
เป็นมวยแทนด้วยพี่โจเป็นมวยแทนแล้วต่อยกันสนุกสูสีมากๆแฟนมวยก็คิดว่าเอ้ยทางพี่โจเป็นฝ่ายชนะนะทางตะวันฉายเป็นฝ่ายชนะถูกแล้วก็เลยจัด rematch
ประมาณนั้นแหละ
ต่อยชิงแชมป์เหมือนกัน
ในกติกา Muaythai
ในรูปแบบวันนั้นผม
กระดราม่าอีกรอบนึง
ดราม่าอีกรอบหนึ่งมันมีคนอ่านว่าตะวันฉายชนะถูกแล้วเอ้ยมีคนบอกว่าเอ้ยทำไมไม่ให้พี่โจชนะเป็นมวยปั้นหรือเปล่ามันก็ดราม่าหลากหลายแบบหลากหลายแบบเยอะๆมากสำหรับมองผมนะแล้วก็ผมก็มองถ้าเกิดมีเสมอผมคิดว่าเสมอได้เพราะว่ามองรูปแบบในอาวุธมวยไทยนะตะวันฉายจะได้หนักเลยแต่ได้อาวุธหลากหลายคือทางด้านพี่โจ
ใช่ เอาจริงนะผมว่าคู่นี้เหมือนคู่พี่น้องโอกับก้องธรณี
อ่า
เหมือนกันเด้เลย
เหมือนกันได้เลยก็นั่นแหละ
คือออกใครนี่อยู่ที่ความชอบล้วนๆแต่ว่านั่นแหละกรรมการตัดสินมาแบบนั้นก็คือแบบนั้น
อ่า ก็จะมีผิดพลาดสายตาเซียนมวยนิดหนึ่งโจมตีกันเยอะเลย
ใช่ ใช่พอกระแสมันออกมาอย่างนั้นพี่นายคือมันกระแสมันดังมากในช่วงนึงต่อมานะครับก็มาเจอกับพี่ซุปเปอร์บอลในไฟล่าสุดซึ่งไฟนี้ก็เป็นการชิงแชมป์มวยไทยอีกครั้งหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าก่อนเกมเนี่ยผมว่าผิดคาดหลายคนเหมือนกันนะ
อืม อ่า อืม เนี่ย อืม ผมก็คิดผมเองก็คิดพลาด
ผมเองด้วย เพราะว่าตอนผมวิเคราะห์ถ้าใครได้ดูคลิปผมวิเคราะห์นะครับผมก็มั่นใจว่าพี่บอลจะแก้มือได้
ใช่ อ่า อ่า แต่ผมมองว่าขอพูดก่อนนะก่อนเรื่องต่อยนะก็มีหลายคนมองว่าเอ้ยการเจอกันครั้งนี้จะสนุกมันเพราะว่าพี่บอลได้ให้สัมภาษณ์ว่าร่างกายดีกว่าไฟแรกเพราะไฟแรกต่อยโคตรสนุกเลยนะ
ใช่ ใช่
ไฟสองพี่บอลบอกร่างกายดีกว่าทุกคนก็อ่านว่ามันต้องมันต้องแบบว่าดีกว่านี้แล้วผมมองหลังจากต่อยไฟนี้เสร็จตะวันฉายเคยบอกว่า จะถอนไม่อยากต่อยไฟนี้เพราะว่าคอมเมนต์หนึ่งความกดดันสองแบบว่าหลายๆเรื่องถึงจะต้องไปหาแบบว่าจิตวิทยาเลยใช่เลย
อืม ใช่ จิตวิทยาใช่ คือเงี้ยที่ผมมั่นใจว่าพี่บอลจะชนะได้ไม่ใช่ว่าเรารู้จักกันแล้วเราจะอวยกันถ้าใครได้ดูคลิปนะครับเหตุผลก็คืออย่างพี่นายบอกพี่บอลไฟแรกเจอตะวันฉายหมายถึงว่าเป็นการกลับมาต่อย
อืม อืม อ่า อืม อ่า
Muaythai ในรอบหลายปีมากๆยังทำได้ขนาดนั้นแล้วไฟนั้นแกมีอาการบาดเจ็บอยู่ด้วย
หลายปีด้วย ใช่ ใช่
แต่ทีเนี้ยไฟ2มาเจอตะวันฉายอาการบาดเจ็บรบกวนไม่มีแล้วด้วย
ไม่มีร่างกายดี
แล้วก็ใน Muaythai แกก็ฟันพี่โจน็อกมาด้วยความมั่นอกมั่นใจก็ต้องบอกว่าดีมากว่าไฟแรกเยอะ
ใช่ ก็เราวิเคราะห์ตามรูปเกมที่แบบเอ้ยตะวันฉายต่อยพี่โจเนี่ยสูสีนะแต่พอทำไมพี่ซุปบอลเนี่ยมาต่อยพี่โจเนี่ย
อืม ใช่ ทีเดียวโชะ
ทีเดียวโชว์น็อกเลยมันก็เอ้ยหลายคนมองแฟนคลับมองเลยมองอุ้ยไม่เจอกันขนาดนี้มันอาจจะมันแน่นอน
อ่า นั่นแหละ ใช่ ใช่แล้วก็มาในแง่ที่พี่นายพูดเมื่อกี้ว่าตะวันฉายหลังจากที่แพ้พี่โจมาหรืออะไรเงี้ยโดนแฟนมวยโจมตีเยอะคือแบบความมั่นอกมั่นใจน้องไม่มีน้องมันให้สัมภาษณ์เลยว่าตอนประกบให้เจอพี่บอลอ่ะใจมันไม่เอาเลย
อืม นะ อ่า
คือมันไม่ได้เชิงกลัวแต่ว่ามันแบบมันกดดันมันแบบอะไรอย่างเงี้ยกลัวแพ้กลัวทำไม่ดีคืออยากจะถอนเลยอ่ะคือผมก็เลยมองว่าด้วย
แต่ว่า กด ใช่ อ่า อ่า
mindset ของสองคนนี้อีกคนนึงคือฟอร์มก็ดีใจก็ดีร่างกายก็ดีมันผมก็เลยมองว่าพี่บอลน่าจะแก้มือได้แต่นั่นแหละ
อ่า ใช่ก็ผลมันออกมานี้ก็หมัดมวยมันโดนกันได้หมดแล้วนวมเล็กด้วยก็ผลออกมาชนะเนาะพี่ซูเปอร์บอลได้แฟนคลับฝั่งตะวันฉายก็ดีใจอะส่วนแฟนคลับส่วนพี่ซูเปอร์บอลก็นั่นแหละก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันก็คู่นี้ผิดคาดแต่อันนี้คือ3ฟอร์มหลังของตะวันฉายคือแบบโคตรดีสำหรับชนะรวดนะส่วนอีกคนหนึ่งครับ
ใช่ ใช่ ชนะรวด Noiri เกริ่นก่อนว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นแชมป์ใน K1 ทั้งในรุ่น65
อืม
แล้วก็70 โล
อืม
คือ Noiri ก็เจอแบบนัก
อืม
Muaythai ที่ไปต่อ
อืม
kickboxing ที่ญี่ปุ่นมาเยอะประสบการณ์ก็เยอะมากเอาง่ายในกติกานี้ดูยังไงนะเอาแค่กระดูกประสบการณ์นะดีกว่าตะวันฉายเยอะแต่ว่าพอมาชกใน
เยอะ อ่า
ONE เปิดตัว2ไฟแรกแพ้รวดเลย
อ่า
หาใช้ไม่เจอแต่ว่าไฟล่าสุดมาเตะขาคู่ชกหัก
สามฟอร์มหลังของเขานะคือแพ้พี่สิทธิชัยเอาแพ้ทั้งคู่นะตะวันฉายก็เคยแพ้พี่สิทธิชัยมาเหมือนกันนะแต่ผมบอกไว้ก่อนนะพี่สิทธิชัยในกติกา
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ใช่ใช่
kickboxing เก่งมาก
คือแกติดเบอร์หนึ่งของโลกอ่ะปอนต่อปอนอยู่4ปีอ่ะคิดดูแล้วกันเอาง่ายในโลกนี้ในกติกานี้ติดแบบ4ปีแบบแกยังไม่มีใครทำได้
4 ปีอะ แทบจะน้อยใช่ก็ไฟที่สอง
หลิวเมืองหยาง
อ่า
นักชกจีนไงที่ชนะเสร็จปุ๊บเรียกหาพี่บอลเลยอ่ะ
อ่า อ่า อ่า
ที่คนร้องว่าอัวอยากเจอซุปเปอร์บอลอ่ะคนนี้แหละ
อ่า ก็คนนี้ก็ไออันนี้ก็แพ้มาแล้วมาโชว์ฟอร์มดีนั่นแหละ
ล่าสุดใช่ก็คือรายการเดียวกับตะวันฉายวันนั้นแหละก็เลยประกบให้มาเจอกันเอาจริงถ้าด้วยชื่อชั้นมันก็เหมาะสมว่าให้มาเจอตะวันฉายได้แต่ด้วยฟอร์มเนี่ยผมว่าอาจจะ
ล่าสุด อ่า แต่ผมมองว่าผมมองคู่นี้ประกบหลุด
ใช่ผมว่าถ้ามองด้วยฟอร์ม
หลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยประกบฟอร์มให้กับตะวันฉายเพื่อหา ranking ขึ้นไปชิงแชมป์หรือเปล่า
บันไดหรือเปล่า
แต่ผมมองว่าฝั่งฝ่ายจัดผมก็รู้นะเอ้ยคนนี้ในประเทศเขาไม่ใช่ขี้ๆนะเขาต่อยมาระดับแชมป์
ใช่
K1 2 สมัยนะแล้ว2รุ่นด้วยแล้วก็ตะวันฉายเนี่ยน่าจะเคยต่อย kickboxing 2 หรือ 3 ไฟต์ประมาณนั้นมั้ง
อืมอืมใช่
ก็เพิ่งเหมือนต้อนรับน้องใหม่ในกติกานี้ผมมองว่าสมเหตุสมผลหรือเปล่ามองใน ฝ่ายจัดผมมองว่าสมเหตุสมผลเลยที่แบบจะเจอกันได้แต่ในความคิดผมนะ
ใช่ ในมองแฟนมวยอ่ะผมเข้าใจว่ามันดูหลุด
ดูหลุดเลยมองในแฟนมวยหรือมองในตัวผมด้วยดูหลุดแต่มองในฝ่ายจัดอ่ะอาจจะแบบว่า
มีเหตุมีผล
มีเหตุมีผลประมาณนี้
อย่างที่พี่นายบอกหนึ่งต่อยในญี่ปุ่นซูเปอร์สตาร์ในประเทศญี่ปุ่นอ่ะมันต้องยืนหลักยืนเป็นตัวหลักที่จะได้ชกคู่หลักๆอยู่แล้ว
ใช่ ใช่
คนถามว่าทำไมไม่ให้เจอมารัตถูกไหม
ใช่
แต่ว่ามารัตก็เคยชิงแชมป์เข็มขัดนี้มาแล้วกับพี่บอลก็แพ้พี่บอลไปพี่บอลสถาปนาเป็นแชมป์จริงไปทีนี้ผมมองว่าอาจจะอยากให้โอกาสคนอื่นๆด้วยแล้วก็เหตุผลหลักๆผมว่าเพราะไปต่อยที่ญี่ปุ่นนี่แหละโนเอริเลยได้ชก
ใช่ อ่า อ่า ใช่ อืม ก็ผมบอกไปก่อนต่อยที่ไหนเขาก็อยากเอามวยที่นั่นต่อยหนึ่งเรียกแฟนคลับเพราะว่าถ้าเกิดจัดมาแล้วไม่มีคนดูเขาจะจัดทำไมถูกไหมเขาก็จัดเรียกแฟนคลับจัดเรียกคนดูจัดเรียกกระแสเพื่อให้มาแล้วผมมองไว้ก่อนนะนุยลีน่ะต่อยในบ้านอาจจะ
ถูกต้อง ใช่ อาจจะกำลังใจดีก็ได้
แบบ กำลังใจดีเว้ยระดับเป็นแชมป์ขนาดนี้อาจจะ
ใช่มีแฟนมวยเชียร์ในสนามอะไรอย่างเงี้ย
ดีด้วยใช่แล้วผมบอกมองไว้ก่อนนะตั้งแต่ที่ตะวันฉายอ่ะยังไม่เข้ามาต่อยใน ONE อ่ะคือไปแพ้น็อกนักมวยจีนที่ประเทศจีนด้วย
ที่ ในกติกานี้แหละ
ในกติกา kickboxing เนี่ยมีความเป็นไปได้หมดแต่หลายๆอย่างเวลาการเวลาเปลี่ยนไปทางด้านตะวันฉายเก่าเกมมีประสบการณ์เยอะขึ้นแต่ก็ไม่ใช่ว่าพลาดไม่ได้แต่ก็มีโอกาสพลาดโอเค
ใช่ ทีนี้มาพูดถึงสไตล์การชกของแต่ละคนผมมองว่าตะวันฉายกับโนอิริมีกระดูกประสบการณ์ใน kickboxing มากกว่าก็จริงแต่ผมมองว่าตะวันฉายไม่แพ้มวยทรงนี้
อ่า
ถ้าใครได้ดูเอาแค่3ไฟท์ใน ONE ก็ได้ไม่ต้องกลับไปย้อนดู K1 ก็ได้เพราะว่าโนอิริชกทรงเดียวมาตลอดคือจะเป็นมวยที่เดินเข้าหาคู่ต่อสู้แบบการ์ดแข็งๆ
อืม
footwork ไม่มีจังหวะหลอกเข้าออกไม่มีจะเป็นมวยสไตล์คล้ายๆไทคารุอะสำนักเดียวกัน
อืมใช่
รับอาวุธคู่ชกก่อนประชิดตัวถึงเข้าไปต่อยไปเตะแล้วก็แทงเข่าอะไรแบบนี้ซึ่งผมมองว่าการตั้งการ์ดเดินหาตะวันฉายทื่อๆเนี่ยผมมองว่ากว่าจะเข้าไปต่อยได้หมัด2หมัดเนี่ยแข้งซ้ายตะวันฉายเนี่ยน่าจะสาดไปหลายทีแล้วผมก็เลยมองว่าถึงแม้ตะวันฉายจะไม่ได้ช่ำชองหรือหลากหลายในการต่อยกติกานี้แต่ผมว่าทางมวยเนี่ยตะวันฉายน่าจะชอบด้วยซ้ำมวยที่เดินมารับแข้งแบบนี้ผมก็เลยมองว่าด้วยสไตล์แล้วอะตะวันฉายกินแน่นอนเอาแค่สาดแข้งอย่างเดียวเนี่ยผมว่ามีสิทธิ์กระดูกแขนหักได้เหมือนไอ้ดาวิดคีเรีย
อ่า อืม อ่า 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 โดนที่โดนเตะ
โดนเตะแขนหัก
แบบ โอเคเชษวิเคราะห์งั้นผมอาจจะเห็นแปลกนิดนึงผมมองว่านักชกของญี่ปุ่นเขาเก่งเรื่องหมัดกับเรื่องเตะขามากๆแล้วผมเคยไปต่อยกับนักชกญี่ปุ่นด้วยแม่งเตะขาจุกจิกจริงๆจนผมออกสายไม่ได้อะหลายคนมองว่าเอ้ยไปเตะไปต่อยกับนักชกญี่ปุ่นอะเตะแขนหักเตะแขนหักแต่จังหวะที่เราเตะไปอะมันเขี่ยขา
อืม อืมอืม อืม อืมอืม
มันเขี่ยขาเขี่ยครั้งแรกครั้งที่สองไม่เป็นไรพอเริ่มเจ็บนะจะเป็นเหมือนที่ตะวันฉายต่อยกับพี่โจเคยเห็นไหมที่ตะวันฉายเตะไปพี่โจเขี่ยขาล่างเขี่ยขาล่างเลยแล้วตะวันฉายไม่ค่อยเตะแล้ว
อ่า ดัก ทำให้ออกแข้งยาก
มันออกแข้งยากทุกคน
ก็เป็นไปได้เหมือนกัน
ผมมองว่านักชกญี่ปุ่นอาจจะแก้เกมมาแบบนี้แต่ถ้าเกิดจะไปยืนรับเน้นๆเตะล้อเป้านะเตะแขนหักได้เลยนะเหมือนที่เชษบอกตะวันฉายเตะแขนหักได้นะแต่ถ้าเกิดตะวันฉายเตะแล้วมันทนได้
ใช่ เรามีจังหวะเขี่ย
แล้วมันมีจังหวะเขี่ยนะเอาบอกก่อนนะ kickboxing เชษเตะมานะปุ๊บไม่ได้คะแนนนะผมเขี่ยขาได้คะแนนนะ
อืม ใช่ถูกต้อง
อาจแล้วอาจตะวันฉายอาจจะคิดว่าถ้าเกิดกูเตะแบบนี้อาจจะไม่ได้คะแนนอาจจะมีแบบพลิกแพลงแล้วถ้าเกิดโดนเขี่ยขาบ่อยๆเก็บนะผมมองว่าต่อยวันนั้นตะวันฉายจะเตะไม่เยอะหรอกแต่จะมีอาศัยเรื่องต่อยหมัดเยอะสำหรับผมมองนะ
อืม ใช่ แต่นมใหญ่นะตะวันฉายจะเสี่ยงต่อยหมัดนะ
แต่โน้มใหญ่ใช่แล้วก็ตะวันฉายจะหันมาเตะขาเหมือนกันนะเขา
เป็นไปได้
ในสไตล์ผมนะเพราะว่าหลายๆคนอ่าน kickboxing อะอย่างที่ผมพูดอะเตะแขนไม่ได้คะแนน
ใช่
อาจจะมาเตะขาเพราะขามันบังยาก
แต่ไม่ ได้เจ็บแค่นั้นแหละ
ใช่มันได้เจ็บจริงๆแต่ผมว่าจะสลับเตะขาเตะแขนเตะขาเตะแขนถ้าเกิดตะวันฉายมียุบเรื่องโดนเตะขาผมมองว่าโนอิริอะสามารถต่อยสไตล์แบบบู๊ได้เลยอะแต่ก็วันนั้นผมก็มองลูกเกมนะตะวันฉายก็จะมีลูกถีบเป็นหลักเพื่อไม่ให้เขาเตะขาเพื่อจะแก้เลยหนึ่งอาวุธเด็ดวันนั้นนะผมมองว่าตะวันฉายจะแยบถีบแยบถีบแล้วก็เตะขาแล้วก็เตะบนประมาณนั้นส่วนโนอิริน่ะเตะขาต่อยหมัดสไตล์เดิมอยู่แล้วใช่เขาไม่เปลี่ยนอยู่แล้ว
ยังไงใช่ผมว่ายังไงโนอิริต้องพยายามวงใน
ใช่
ส่วนตะวันฉายก็ต้องพยายามวงนอก
ผมว่าวันนั้นอาจจะเห็นนับเห็นน็อกแน่นอนแต่จะไม่ได้มันอย่างที่ทุกคนอาจจะคิดแน่นอน
อาจจะเป็นชิงจังหวะนะผมว่าเพราะว่าตะวันฉายก็อย่างที่ผมบอกว่าชิงจังหวะวงนอกเก่ง
ใช่ใช่ ไม่กล้าบวกแน่นอน
ใช่แล้วถ้าเกิดโนอิริเข้าไม่ถึงตัวเกมมันก็อาจจะไม่สนุกแล้ว
ใช่แต่ก็เรื่องถีบผมมองว่ายังไงตะวันฉายใช้ลูกถีบเป็นเบอร์หนึ่งแน่วันนั้นแยบปุ๊บถีบแยบปุ๊บถีบเพราะว่าผมมองว่าญี่ปุ่นตัวเนี้ยอาจจะแก้เรื่องถีบไม่ได้แน่นอนแล้วผมบอกว่าตะวันฉายถีบโคตรแรงแรงมากผมว่าถีบถึงน็อกเอาท์วันนั้นถ้าเกิดเขาแก้ไม่ได้นะ
เป็นไปได้ เป็นไปได้เป็นไปได้
โอเคเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์
เอาให้คะแนนก่อนเริ่มจากหมัดพี่มองว่าใคร
หมัดผมก็มองให้ตะวันฉายอะเพราะผมมองว่าเรื่องรับหมัดอาจจะมาแน่นอนเพราะว่าล่าสุดต่อยพี่บอลน็อกมา
แต่ ผมยังให้โนอิริอยู่
เนอะผมไม่เห็นมันต่อยหมัดในวันนั้น
ใช่เข้าใจแต่ว่าผมว่าความต่อเนื่องหมายถึงว่าธรรมชาติการเป็นมวยหมัดอ่ะผมว่าโนอิริดีกว่าแข้ง
เออ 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 แข้งก็ตะวันฉายอยู่แล้ว
อันนี้ตะวันฉายอยู่แล้วเข่านี่
ตะวันฉายอยู่แล้ว ตะวันฉายก็ไม่ตีหรอก
คือมันไม่ใช่มวยเข่าทั้งคู่แต่
ใช่ เราเป็นเข่าอ่ะ
ผมให้โนอิริตรงที่ว่าโนอิริชินในการโยนเข่ามากกว่าหมายถึงว่า
เหรอ อ๋อ
ต่อยต่อยปุ๊บอยู่ดีดึงเข่าขึ้นตะวันฉายอาจจะไม่ชินลูกแบบนี้เพราะว่าตะวันฉายถ้าจะแทงเข่านี่คือต้องกอดซึ่งกติกาคิกบ็อกซิ่งห้ามทำผมก็เลยมองว่าผมให้โนอิริไม่ใช่ว่าโนอิริแทงเข่าดีกว่าแต่ในกติกานี้
อ่า เดินค่า ผมว่าน่าจะซ้อมไป อ่า คล่องเขาอาจจะคล่องกว่าแต่ผมว่าให้ตะวันฉายเนี่ยมันน่าจะแทงเป็นกว่าไอ้นี่แหละ
มีความเคยชินมากกว่า ความเร็ว
ผมมองความเร็วก็ยังเป็นตะวันฉายอยู่
ผมให้ตะวันฉายเหมือนกัน
ความเร็วอาจจะไม่ได้แตกต่างกันเยอะแต่ว่าตะวันฉายบวกเร็วบวกหนักไปด้วยไง
ผมว่าตะวันฉายออกอาวุธได้เร็วกว่า
คล่องกว่าแม่เหมือนถ้าเกิดหมัดอาจจะเป็นไอ้อันนี้เร็วกว่าเนี่ยแต่ว่าอันนี้ความคล่องตัวความเร็วมันใช่
โนอิริ ภาพรวมอาวุธ ความหนักความแรง
ก็ยังตะวันฉาย
ผมให้ตะวันฉายเหมือนกันในรุ่น70โลนะผมว่าตะวันฉายนี่
อ่า อ่า หนักหนักเลยแหละหนักเลยแหละ
น่าจะหนักสุดแล้วแหละผมว่าความอดความทน
ความทนผมว่าสูสีผมไม่50 50เอา
เพราะว่าสูสีเหมือนกันเพราะโนอิริก็เป็นมวยดื้อเหมือนกัน
เออ ทนญี่ปุ่นทุกตัวทนหมด
รับอาวุธได้ใช่รับอาวุธได้แล้วก็
ใช่
IQ มวย
ไอ้ขี้มวยผมก็มองยังให้ตะวันฉาย
ผมให้ตะวันฉายเหมือนกันถึงแม้ว่าโนอิริจะประสบการณ์ดีกว่าในกติกานี้แต่ผมคิดว่า
อ่า ใช่
IQ มวยในมวยไทยอ่ะมันเอามาใช้ด้วยกันได้หมายถึงว่าการแก้เกมต่างๆจังหวะมวยผมว่าตะวันฉายดีกว่า
ใช่ ดีกว่าเยอะ
ทีนี้ให้เป็นเปอร์เซ็นต์เลยน็อกพี่ให้ใครเท่าไหร่คะแนนพี่ให้ใครเท่าไหร่
อูน็อกนี่ผมให้ตะวันฉาย60โนอิรินี่40เพราะว่าผมมองว่ายังอ่านหมัดเขาได้หมัดกับ
ยังมีหวังอยู่ใช่ไหม
ยังมีหวังอยู่ใช่เพราะว่าตะวันฉายเคยโดน นวมน็อกไหมเคยแต่ว่าโคตรนานมาแล้วโคตรนานมาแล้วผมคิดว่าโนอิริอาจจะกลับไปดูไฟนั้นว่าเอ้ยมีจังหวะโดนยังไงเฮ้ยเขาโดนนวมแล้วในกติกา
อืม อืม
kickboxing ไม่มีศอกบวกไงมันอาจจะแบบ
ใช่ใช่
โจมตีหมัดได้แบบผมว่าอาจจะเป้งแม่งเข้ามารวมหมัดเลยก็ได้นะเพราะผมมองว่าในกติกานี้ห้ามกอดด้วยกอดก็โดนเตือนไงแล้วโดนเตือนไม่ใช่เตือนธรรมดาเตือน3
เป็นไปได้ ใช่
ครั้งหักคะแนนมันอาจจะเข้ามาแบบปุ๊บ
อ่า ได้ใบเหลืองเลย
ได้ใบเหลืองนั่นแหละผมมองว่า 60-40 เนาะ
น็อกผมมองตะวันฉาย 70 โนอิริ 30 ผมมองว่าโอเคโนอิริหมัดอันตรายจริงแต่การจะมาต่อยตะวันฉายในเวอร์ชันนี้เวอร์ชันที่แบบมั่นอกมั่นใจแล้วอ่ะผมมองว่ายากแล้วตะวันฉายเนี่ยเป็นมวยที่รักษาระยะการชกเก่งน้องไม่ใช่แค่ถีบเก่งแล้ววางแข้งเก่งแต่น้องมันมี
อ่า
step footwork หมุนวนที่ดีด้วยเอาง่ายคือเป็นมวยที่ไม่ติดเชือก
อ่าใช่ หมุนไปเรื่อย
เท่าไหร่ ผมก็เลยมองว่าโนอิริน่าจะเข้าหาตะวันฉายยากแล้วทีนี้ผมก็เลยมองว่าความหนักความแรงของอาวุธการเตะการถีบอะไรเงี้ยผมก็มองว่าตะวันฉายดีกว่าก็เลยประมาณนี้ส่วนโนอิริก็มีลุ้นอย่างเดียวเลยถ้าจะน็อกตะวันฉาย
คือหมัด
คือต้องเข้ามาต่อยหมัดซึ่งก็ไม่ใช่งานง่ายทีนี้คะแนนพี่ให้ใคร
ใช่ คะแนนผมก็ให้ตะวันฉาย 90% ผมว่าวันนั้นนะ
โอ้ยเยอะเลยนะไกลเลยนะ
ผมว่าให้ไกลเลยเพราะว่าวันนั้นอ่ะผมว่าตะวันฉายอ่านแค่คะแนนไม่ได้ว่าจะหวังน็อกคู่สู้แต่มีโอกาสน็อกนะมีโอกาสเขาอยากน็อกอยู่แล้วแต่อยากเข้ามาฟอร์มของ
อืม
kickboxing เขาอยากทำสวยอยากโชว์แบบว่าให้เอ้ยเราก็ต่อย
อืม
kickboxing ได้นะไม่ใช่มาจะบวกเอามันเอาน็อกไม่ใช่ผมมองว่าตะวันฉายน่าจะมาเก็บหวังเอาคะแนน
อืม อืม
90
อ่าแต่ผมมองต่างนิดนึงผมให้ตะวันฉายชนะนั่นแหละแต่ผมมองว่าไม่ได้ห่างขนาดนั้นผมมองแค่ประมาณ
กับ 10% ครับ อืม อ่า อ่า
60-40 เพราะผมมองว่าโอเคตะวันฉายมีแรงที่ดีกว่าความสดที่เยอะกว่าความหนักกว่าด้วยแต่ผมมองว่าถ้าเกิดเบียดกันครบ5ยกมันหมายความว่าความหนักอาวุธของตะวันฉายไม่สามารถกดโนอิริลงได้หมายความว่าลูกประสบการณ์ลูกความเคยชินในกติกา
โอ้ อืม
kickboxing เนี่ยมันต้องเบียดตะวันฉายได้เพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าเกิดจบ5ยกมันหมายความว่ามันเบียดกันแล้วเกมมันใช่
อ่า อ๋อนี่ต่อย 5 ยกอ๋อนี่ต่อย5โอ้
ผมก็เลยมองว่ามันจะไม่ได้ห่างขนาดนั้นถ้าจบกับแบบคะแนนนะผมมองว่า 60-40 แบบนี้
ผมมองโนอิริอ่ะแม่ต่อย3 ยกมันนั้นหมดแรง
ใช่ต่อย3 ยกส่วนใหญ่แต่อย่างที่ผมบอกไงว่าถ้าเกิดลากไปถึง 5ยกได้เนี่ยแสดงว่าแรงเนี่ยมีแล้วก็อาวุธตะวันฉายเอาไม่ลงอ่ะแสดงว่าเกมมันต้องเบียดแหละมันถึงไปจบ5ยกได้
วันนั้นหมด ต่อย3 ยกแรง เนี่ย ใช่ อ่า อ่า ก็ประมาณนั้นก็แฟนคลับคิดเห็นยังไงสำหรับคู่นี้
คู่นี้เอาจริงนะผมว่าไม่ใช่แค่ในบ้านเรามันมีเพจการต่อสู้ของประเทศญี่ปุ่นนะเขาทำผลโพลออกมาให้แฟนมวยที่ญี่ปุ่นโหวตนะ
อืม อืม อ่า อ่า
75%
อ่า
โหวตให้ตะวันฉายชนะ
อ่า
อันนี้แฟนมวยญี่ปุ่นนะย้ำว่าขนาดแฟนเจ้าบ้านเองยังมองโนอิริแบบแพ้เลย
อ่า ก็ยัง มองแบบว่ายังชื่อชั้นยังห่างอยู่ประมาณนั้นแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็เป็นกำลังใจกับนักมวยทั้งคู่เพราะว่าเราก็เชียร์ได้สนุกได้แต่พอจบมาแล้วก็ต้องเป็นกำลังใจกับนักมวยเพราะว่าเขาเหนื่อยซ้อมเหนื่อยต่อยกันแล้วเหนื่อยแสดงความมาให้แล้วเราก็เป็นกำลังใจคอมเมนต์คิดว่าคู่นี้เป็นไงน็อกกี่เปอร์เซ็นต์ตะวันฉายชนะกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าโนอิริน่ะชนะกี่เปอร์เซ็นต์ก็ลองคอมเมนต์ได้พูดคุยกันได้ครับความคิดเห็นอาจจะไม่เหมือนกันผมก็เช็คอาจจะไม่เหมือนกันแล้วหลายคนแฟนคลับอาจจะไม่เหมือนกันกับผมแน่นอน
ใช่ ใช่
ใช่ก็ลองคอมเมนต์ดู
ขนาดเราสองคนยังไม่เหมือนกันเลย
ใช่
ก็ประมาณนี้แหละใครที่อยากจะคอมเมนต์อะไรแสดงความเห็นอะไรก็เต็มที่ได้เลยขอแค่อยู่ในการวิเคราะห์เกมนะ
ใช่ก็วิเคราะห์ได้หมดแต่แค่เรื่องเดียวอย่าไปด่านักมวยเยอะเพราะว่าการที่ด่านักมวยอ่ะมันไม่ได้ดีหรอกคุณด่าเขาก็เหมือนที่น้องตะวันฉายนิดนึงเขาโดนโจมตีเยอะมันก็เป็นผลเสียนักมวยอย่างตัวผมก็โดนโจมตีเยอะก็ไม่อยากอ่านหรอกแต่มันก็ยังมันเด้งเข้ามาอ่านอยู่แล้วใช่
ใช่ใช่ ใช่อัน นี้เป็นประเด็นสำคัญนะผมว่าเพราะว่านักมวยคือคนเราอ่ะมันเทคความเครียดได้ไม่เท่ากันบางคนอ่านแล้วเครียดมากอย่างตะวันฉายอ่ะเครียดจนไม่อยากซ้อมไม่อยากชกกับใครประกบมาเจอใครความมั่นใจอะไรมันหายไปหมดคือมันบางทีมันทำให้ฟอร์มของนักมวยอ่ะมันเป๋ไปได้เลยเพราะแค่คอมเมนต์อ่ะ
อ่า อ่าใช่ อ่า อ่า ใช่ ใช่ก็นั่นแหละประมาณนั้นโอเคก็ก่อนจบคลิปนี้ครับขอบคุณ
อืม
My Snaxx ครับที่เป็นสปอนเซอร์ให้เราคลิปนี้นะแล้วก็ใครที่สนใจอยากเป็นสปอนเซอร์ให้กับช่อง
แล้วก็
Knockout Nation นะมีทั้งเพจ Facebook โค้ชนายแล้วก็ช่อง YouTube Knockout Nation แล้วก็มี
Knockout Nation
TikTok Knockout Nation ด้วยนะที่เชษทำอยู่นะก็สามารถติดต่อมาได้มีเบอร์โทรศัพท์ไม่น่ามีเบอร์โทรศัพท์น่าจะมีอีเมลกับข้อความก็ส่งมาได้เลยครับก็รับทุกอย่างครับอาหารมุงอาหารแมวทุกอย่างรับหมดเลยครับตอนนี้
อีเมล ครับ ใช่ครับ
โอเคครับก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe ให้กับช่อง Knockout Nation แล้วก็รายการนี้หรือว่าอยากให้มีรายการอะไรที่ไปสัมภาษณ์นักมวยหรือว่าไปเล่นกับนักมวยคนไหนก็สามารถเสนอพวกผมมาได้เลยครับคลิปนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายขอบคุณครับ